เอาแบบนี้ไหมลูก เอาให้
เนี่ย บอกว่าซื้อแบบเป็นขนมปังแบบเพิ่นน่ะ มันกินดี
แต่แม่เอาอันนี้
แบบนี้มันบ่ค่อยกิน
หัวสูงมันอ่าน ABC
เออ มันเป็นปลาพันธุ์รัสเซียเนาะ ปลาพันธุ์รัสเซียมันกินแต่อาหารฝรั่ง พู้น พู้น พู้น
มาอย่างไวเลยอะ
อันนี้มาหลาย
เมื่อกี้เงียบๆ อะ
เมื่อกี้ยังไม่มาเลย จนได้เดินไปนู่น
มันมักกินอันนี้ ขนมอันนี้ เนี่ย ขนมเป็นอันนี้มันมักกิน ตัวหนังสือเนี่ย ตัวหนังสือกับขนมปังมันกินดี
ไอ้สีแดงๆ นี่มันก็
ตีน้ำ อย่ามาตีน้ำ
ถ้าไปเลี้ยงอยู่สานี่ โอ้
มันกระเด็น
ตีน้ำใส่เด็ก
เราของเถ้าแก่มาตัวหนึ่งรุ่นนี้เนี่ย เฮ้ย
ใส่น้องใช่ไหม
ของเถ้าแก่ตัวรุ่นนี้เลย ตัวเดียวกินเบิดแคมป์
ไปเลย แบ่งกัน
ปลาบักยาว พันธุ์ใหญ่
น้ำกระเด็น หมดแล้ว ไม่พอ
ปลามันแกล้งน้อง
ปลาแกล้งน้อง อ้าว ลมมันพัดมา
สาเกือบท่อหมู่บ้าน
ทั้งปลาทั้งนกเลยมาแย่งกันกิน
หมู่บ้านกูเป็นมานี่แหละ
ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ไปไหนแล้วอะ
ไปให้มันใกล้ๆ เห็นบ่ มันกำลังปีนขึ้นมา หม่องนี้มันขึ้นมาบ่ได้ คาพัก
ให้มันปีนขึ้นมาดิ
ถ้ามันแก่แล้วมันตายไหมเนี่ย
โอ้ย
นั่งมั่วขี้นกเต็มเลย
ปิ้วไปเลยอะ มันปิ้วไปเลยอะ มันปิ้วไปเลย
เทลงเบิดรถแม่
เก้าอี้มานั่งหลับเลยเนี่ย
ถือว่าตอนแรกว่าจะเอาเสื่อมาด้วย มาถึงแล้วมานึกขึ้นได้ว่าไม่ได้เอาเสื่อมา
อยู่ใกล้น้ำไง มันจะเย็น
จับหัวมันดู ทักทายมันดิ
ไม่ได้ทำแบบ
สีเผือกบ่มีเลยเนาะ ฝั่งพุ้นมีสีเผือกหลาย ฝั่งนี้บ่ค่อยมีสีเผือก
ให้ทีละเม็ดเมื่อไหร่จะหมดอะลูก
<laughs>
เผือกใหญ่ๆ เพิ่งจะลอยมา
เอามาวางทางนี้มันบ่กินแล้ว เอาลงน้ำดิ นี่มานั่งใกล้ๆ นี่มันจะได้ให้ใกล้ๆ
จะให้แบบกลิ้งลงน้ำ เอาแค่อาหารกลิ้งนะ คนไม่ต้องกลิ้งนะ
มันอาหารแท้บ่บุญ
เดี๋ยวเป็นอาหารปลานะ
คือกินบ่แฮงปานใด
กลิ้งก็พอแล้วนะ
ปกติอาหารปลามันจะกินแฮงเลย
มันอยู่ข้างบนน่ะ ลองเขย่าดูไหม
โอ้ เขย่าไม่ได้อะ
เป็นอาหารเขาเฮ็ดเอง
มันร่วงลงน้ำไป
ฮะ ปกติอาหารนี่มันจะบ่เป็น คล้ายๆ มันเป็นหญ้า ถ้าอาหารที่เราเอาไปเลี้ยงมัน มันจะบ่เป็นแบบนี้นะ ข้าว อันนี้เป็นคล้ายๆ หญ้าแห้ง
โอ้ย อย่ายกขาขึ้น อยากยกก็ไหลไปนู่นดิ
ตกลงไปปลาก็กินแล้วแล้วบัดนี้
นั่งดีๆ ทำดีๆ ทำดีๆ
ปลาตักแม่นี้ปีกอะไร